อ่าสวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้จะเป็นคลิปแนะนำการ์ดในนี่ในบล็อกนี้ เฉพาะ clan ก็คือ V C P ศูนย์ หนึ่ง นะครับ บล็อกเป็น คิว โฟร์ ในบล็อกนี้จะมีมี clan Oracle Nova คางเงโร่แล้วก็ Royal นะครับคางเงกับ Royal ก็จะต้องใช้ของใน ที ดี บางส่วน อ่ะ มันจะเป็นของเสริม แล้วก็ถ้า บี ที ออกในสิ้นเดือนนี้รู้สึกจะวันที่ ยี่สิบสี่ มั้ง Nova กับ Oracle ก็จะเล่นได้เลย เพราะมันจะมี common ให้พวก trigger ในกล่องนี้จะยังไม่มี trigger ให้นะครับผม จะมีแค่การ์ดระดับ R สอง อาร์ สาม อาร์ เอส พี เอส พี นี่คือพิเศษที่ทางแวนไทยทำขึ้นมา แปด แบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้ชมกัน แล้วก็สิ่งที่พิเศษสำหรับ Vanguard V เลย เท่าที่เปิดไปคลิปก่อนๆก็คือเปิดยก carton อ่ะ แวน V ทุกคนน่าจะได้เล่นการ์ดในราคาที่ย่อมเยาลง เพราะว่าในหนึ่งบล็อกให้ วี อาร์ ทุกใบแบบละหนึ่งใบ แต่ไม่รู้ว่าตอนพอถึง Shadow Box ที่ Shadow มันมี วี อาร์ สองใบอันนั้นจะเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะ เพราะมันจะกลายเป็น วี อาร์ ห้าใบ อ่ะ แต่โดยโดยรวมแล้วถ้าหนึ่งบล็อกมีสี่ clan หาเพื่อนลงสี่คนเล่นคนละคนละ clan ซื้อคนละบล็อก ทุกคนได้ของเล่นทุกคนได้ วี อาร์ อ่ะ มันจะคุ้ม อ่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาโฟกัสที่การ์ด clan Oracle Think Tank นะครับผม Oracle Think Tank จะเป็น gift ตัวนี้ Protect Tech อ่า เมื่อได้รับ เมื่อได้รับ อ่า marker นำ marker ใบนี้ขึ้นมือ มันมี con นะครับ text ของมันคือ con เป็นพิทักษ์ แล้วบอกว่าในช่อง G เมื่อมาลงสนามทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เลือก unit ของคุณจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้นก็คือ พี จี นั่นแหละ อ่า เป็น พี จี แบบไม่มีเกรด แบบบางทีเจอเกรดหนึ่งขึ้นไปห้ามกันอะไรอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะกันได้ เรามาดูการ์ดหลักของเราเลย อันนี้คือ วี อาร์ Imperial Daughter <coughs> ขอโทษทีนะครับ พอดีว่า เจ็บคอนิดหน่อย หลังจากเมื่อวานอัดคลิปเปิดตันไป Imperial Daughter ก็คือเมื่อ ride จะได้ Protect นี่สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ เทคคนนี้บอกว่าเมื่อลงสนามครับ Counter Blast หนึ่งเปิด top การ์ดสองใบ นำใบหนึ่งขึ้นมือ นำหนึ่งใบ จากในนั้นเข้า soul หรือวางไว้ top สุด ถ้า ride ทับเกรดสาม unit นี้บวก หมื่นห้าพัน บวกหนึ่ง cri อ่า text ที่สอง soul blast หนึ่งเลือก unit ของคุณหนึ่งใบบวก หกพัน นี่คือ วี อาร์ สุดแกร่งของเรา ใส่สี่ใส่สี่แนะนำ ช่วงแรกใส่สี่ ตัวนี้โหด ต่อมาอามาเทรัสึครับ อามาเทรัสึบอกว่า text เป็น act ช่อง van ครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ ดู top ใบบนสุดหนึ่งใบ นำการ์ดนั้นไว้บนไว้ล่างของกอง เทคที่สอง auto ช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อมีการ์ด เอ่อ เมื่อมีการดูการ์ดจากกองการ์ดของคุณใน turn นี้ unit นี้บวก ห้าพัน วงเล็บ วงเล็บ อ่า ทำงานเมื่อมีการใช้ความสามารถดูแสดงหรือค้นหา ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งในหนึ่งความสามารถก็จะบวกแค่ ห้าพัน ก็หมายความว่า ดูแสดงค้นหา การ์ดใบนี้จะได้บวกแค่ หมื่นห้าพัน นะครับ อ่ะ เขาเขามีเขียนไว้แล้ว อันนี้โล่งใจหน่อยกันคนเข้าใจผิดแบบใช้กับ สายเมกัสเนาะแล้วปั๊ม Infinity ต่อไปอ่า ใบนี้ใบปิดเกม เก่งๆ Victorious Deer ก็ยังเป็น Protect เหมือนกันนะครับ ของชุดนี้เกรดสามได้ Protect หมดเลย Oracle Text เป็น Act นะครับ ช่อง van ช่อง rear once per turn soul blast ด้วยการ์ดเกรดสาม สองใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ เปิด top เจ็ดครับ แสดง Critical Trigger ไม่เกินสองใบ อ่ะมันเป็นมันเป็นรูปมันเป็นรูปดาวอ่ะ น่าจะหมายถึง Critical Trigger นั่นแหละ จากในนั้นนำการ์ดที่แสดง ไปเรียงไว้บนสุดของกองตามลำดับตามใจชอบ สลับ การ์ดที่ดูถูกดู ที่เหลือนำไปไว้ล่างสุด ก็คือที่เหลือสลับแล้วก็ไปวางไว้ข้างล่างกองนะครับ และเลือกและ unit ของ เราหกใบบวกหมื่น เนี่ยได้คีได้คีสองใบแน่ๆ ถ้าเปิดเจอเสร็จปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊มพาว แรงๆอ่าใบปิดเกม อีกหนึ่งใบ คลาสสิกคู่ Oracle มาก ยังไงก็ขาดไม่ได้ Silent Tom เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่งบวกหกพันจนจบ turn ช่อง van ช่อง rear นะ อีกเทคหนึ่งครับ con ช่อง van ช่อง rear ครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard คู่แข่งไม่สามารถ call normal unit จากบนมือลงมาการ์ดได้ หมายความว่า ไม่เอา normal ก็คือ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อะไรแบบนี้ แต่ protect กันได้นะ มันไม่ได้ห้าม Sentinel protect ไม่ใช่ normal อ่ะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดใครเป็นจัดเป็น normal fight normal fight ของแวนไทยก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่งพรีเมียมอ่ะ เออ เป็นพรีเมียมแหละ จับคู่ชิมะ อ่ะ จับคู่น้องน้ำ ตัวต่อไป Promise Daughter คอนนะครับ ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมีการ์ดบนมือ สี่ ใบ หรือมากกว่า unit นี้บวก หกพัน unit นี้ไม่สามารถถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งนะครับ สามารถถูกเลือกได้แต่มันไม่ไปครับ มันดื้อ อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ Yellow Witch Meme เมื่อลงสนามดู top การ์ดใบบนสุดหนึ่งใบนำไว้บนไว้ล่างครับ ตัวสอง top สายวิทย์สายวิทย์ อ่า ตัวนี้ เทพธิดาแห่งการรู้แจ้ง โซโท โซโทริฮิเมะ เมื่อโจมตี vanguard ครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และ unit นี้ได้รับ หกพัน ถ้า vanguard เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า ดู top หนึ่งใบ และไว้บนไว้ล่างก็คือ ตีเขาหนึ่งจั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งบวก หกพัน ถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าก็สอง top อ่าสอง top เวลาตีเลย ว่าใช้ trigger ไหมอ่า ใบต่อไปครับ เมื่อลงสนามดู top หนึ่งใบครับ ไว้บนไว้ล่าง ฟันฟาเล่เมกัส <coughs> เซอร์เคิลเมกัสครับ เมื่อคุณได้เช็คพบการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่า คุณสามารถนำการ์ดใบนั้นไว้ล่างสุด อ่า ไว้ล่างสุดของกองการ์ดได้ ถ้าทำจั่วการ์ดหนึ่งใบ เผื่อเปลี่ยน เผื่อเปลี่ยน เมื่อถูก ride ทับครับ counter blast หนึ่งจั่ว ตัวปั๊มมือ อ่ะ เจมินี่ของคู่ Oracle เหมือนกัน ถ้าบน damage zone ของคุณมีสามใบหรือมากกว่า นำ unit นี้เข้า soul หงายหนึ่ง dam อ่ะ text เป็น act อันนี้เป็น พี จี ปกตินะครับ เกณฑ์หนึ่งไม่อธิบาย อ่ะ อันนี้คือของใหม่ของภาค V เป็นรอ พี จี ครับผม เป็นรอที่มี text พี จี นั่นแหละ สรุปก็คือของ Oracle Box ที่เป็น ซี พี นะครับ จะมีการ์ดทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งแบบ สองแบบ สามแบบ สี่แบบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แบบ อ่า มี สิบสอง แบบ ก็ complete พวกนี้ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ก็ ราคาตามความฟอยล์เนาะประมาณ หกเจ็ดร้อย บาท คุณก็จะได้การ์ดหรูๆไป อันนี้คือพี่บอกเลยนะว่า ตัวการ์ดอ่ะมันค่อนข้างจะถูกกว่าตอนที่ vanguard เข้ามาในใหม่ๆแล้ว ก็อุดหนุนร้านร้านค้าใกล้บ้านนะครับ เพื่อให้ร้านการ์ดยังคงอยู่ต่อไป แล้ว น้องๆก็จะมีที่เล่น มีที่ สนทนา มีที่พบปะเจอเพื่อน อ่า ไม่มีใครขายสร้างบ้านสร้างรถหรอกครับ แต่มันก็ ทุกคนต้องอยู่ได้ อ่ะ อันนี้พี่ฝากไว้นิดนึง ก็อุดหนุนร้านค้าใกล้บ้านท่าน โอเค งั้นคลิปนี้จบแค่นี้ครับ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นแคนไหน รอชมรอบหน้า ส่วน ใครสนใจซองคลุมที่เป็นของแบรนด์พี่ อ่า ตอนนี้ได้ชื่อแบรนด์มาแล้วนะ ชื่อ Aegis อ่า แต่เพียงแต่ว่าแพ็กเกจยังทำไม่เสร็จ ก็สามารถดูได้ที่ description มั้ง ตรงกล่องข้อความด้านล่าง ทิ้งลิงก์ร้านค้า Shopee ไว้ให้แล้ว สามารถกดสั่งซื้อได้เลย โอเคครับ งั้นคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย